ฝันดีอีดิก ฝันดีมาโก้ เดี๋ยวก่อนนะ เธอกำลังเขียนถึงใครอยู่เหรอ
เพื่อนหนูเอเวอรี่
เอเวอรี่เหรอ เอเวอรี่ เป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายล่ะ
มันสำคัญอะไรเหรอคะ
ไม่ ไม่สำคัญหรอก ถ้าไม่ใช่ผู้ชายแหละ
หนูรู้ผู้ชายเป็นยังไง
หนูรู้เหรอ
ผู้ชายมีหัวล้าน
อ๋อเหรอ
บางครั้งที่หนูจ้องมองแล้วก็คิดไปว่าจะมีลูกเจี๊ยบโผล่ออกมาจิ๊บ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 
ฝันดีนะเอเน็ก เป็นเด็กดีนะดีแล้ว
คุณโกรเจ้าหน้าที่ลูซี่ไว้จากสหพันธ์ต่อต้านตัววายร้ายค่ะช่วยมากับฉันหน่อยค่ะ
โอ้ โทษทีผมรังสีแช่แข็ง
คุณควรบอกชื่ออาวุธหลังจากที่ยิงแล้วแล้วดูนี่ ลิปสติกไฟฟ้า ลงไปสิ
อ่าลุยไปเลย อ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย หน้าร้อนนี้ เราคือสหพันธ์ต่อต้านวายร้าย เราอุทิศตัวตนเพื่อต่อสู้ระดับโลก มีตัววายร้ายเกิดขึ้นใหม่เสมอ คุณรู้ไหมว่าพวกตัววายร้ายคิดอะไรอยู่ เราจึงนำคุณมาที่นี่ เส้นยึดหมดแล้ว อืดโอ้ผมคือสหพันธ์ไซรัสแลมบัตทอม
Bottom แปลว่าก้น
ตลกตายละ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดสอง
คุณจะไปช่วยโลกเหรอคะ
ใช่แล้วเด็กๆ ครูจะกลับมาพังงาดอีกครั้ง กับรถสุดเจ๋งของเล่นไฮเทค
เห็นฉันเป็นไง
และอาวุธสุดยอด
ปีปอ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 
เร็วๆนี้ในระบบสามมิติ